เวลาแห่งความสุขของคนไทยทุกคนนะคะ
ใช่
หลายคนบอกว่าเร่งวันเร่งคืนอยากให้ถึงวันที่
ค่ะ
ห้า ธันวาเร็วๆ เพราะว่าอยากจะทำกิจกรรมในการแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนะคะตอนนี้หลายคนบอกว่าเตรียมพร้อมหมดแล้วเสื้อเหลืองก็มีแล้ว
ค่ะ ค่ะ เสื้อเหลืองอ่า
เตรียมธงแล้วแล้ว
ประดับธงด้วย
ค่ะ
ก็เตรียมจิตใจเตรียมทำความดีถวายในหลวงแล้วด้วยนะคะกิจกรรมที่จัดขึ้นในปีนี้เนี่ยมีหลากหลายเหมือนเช่นเคยค่ะ
ใช่ค่ะ
โดยเป็นการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเนื่องในวโรกาสวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ทางกรุงเทพมหานครนะคะก็เร่งจัดตกแต่งสถานที่ให้พร้อมเพรียงค่ะ มีการตกแต่งดอกไม้เป็นสีเหลืองด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสีของวันพระบรมราชสมภพของพระองค์ท่าน ก็จะต้องเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ละค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีการประดับธงชาติ แล้วก็ธงพระปรมาภิไธยตามถนนราชดำเนิน ลานพระบรมรูปทรงม้า รวมถึงพระที่นั่งอนันตสมาคมด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นจะมีการตกแต่งประดับประดาด้วยไฟสวยงามค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ยังมีการสั่งทำธงชาตินะคะ รวมถึงธงพระปรมาภิไธยเพิ่มเติมอีก สองแสน ผืนด้วย ซึ่งจัดทำขึ้นเนี่ยเพื่อจะแจกให้กับประชาชนทุกคนเลยนะคะ ที่จะไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่าน ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะที่อยากจะไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านค่ะ ไปร่วมแสดงความจงรักภักดีกันได้นะคะ ซึ่งพระองค์ท่านจะเสด็จออกมหาสมาคม ณ สีหบัญชร พระที่นั่งอนันตสมาคม ก็ให้ทุกคนนั้นสวมเสื้อสีเหลืองอย่างที่เห็นในภาพนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็เป็นการร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และความสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยค่ะ เดี๋ยวรอชมภาพความประทับใจนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในปีนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ความผูกพันของคนไทยกับสถาบันกษัตริย์นั้นเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
อันหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันนี้ก็คือไทยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศในโลกค่ะ
ค่ะ
ที่มีพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์อยู่บนเหรียญกษาปณ์นะคะ ซึ่งในรัชกาลปัจจุบันมีการผลิตเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกมากที่สุด แล้วก็เป็นครั้งแรกค่ะที่จะมีการรวบรวมเหรียญกษาปณ์สำคัญให้คนไทยได้ศึกษาหาความรู้แล้วก็ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณทิคำพรอยู่กำเนิดค่ะ
เหรียญเสด็จนิวัตพระนครทำด้วยโลหะสีขาว ราคาหน้าเหรียญหนึ่งบาท เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกเหรียญแรกที่ผลิตขึ้นในรัชกาลปัจจุบัน ผลิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จนิวัตพระนคร หลังจากเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกา และประเทศในทวีปยุโรป เป็นหนึ่งใน เก้าสิบเก้า เหรียญจาก เก้าสิบเก้า วาระสำคัญ ที่นำมาจัดแสดงภายในงาน เก้าสิบเก้า กษาปณ์แห่งองค์ราชันคลังมรดกแผ่นดิน เหรียญ เก้าสิบเก้า ชุด บันทึกตามพระราชกรณียกิจสำคัญ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เหรียญทุกชุดจึงบอกเล่าเรื่องราว และแฝงแง่มุมทางประวัติศาสตร์ และประเทศไทยของเราเป็นเพียงแค่ไม่กี่ประเทศในโลก ที่มีพระรูปของพระมหากษัตริย์อยู่บนเหรียญ
เหรียญของเราเนี่ยนะครับ แสดงความผูกพัน ระหว่างคนไทยกับ ราชวงศ์ สังเกตไหมฮะบางประเทศเนี่ยถึงจะมีพระมหากษัตริย์เนี่ยเอาอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเอารูปจักรพรรดินี่ขึ้นไปในเหรียญแต่ของเรานี่ทุกเหรียญเนี่ยจะมีรูปพระรูปของพระเจ้าอยู่หัว
ประเทศไทยของเรานะคะเปลี่ยนมาใช้ระบบเหรียญกระสาบตามระบบของสากลตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ค่ะหรือว่าเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะพ่อค้าแม่ขายก็จะมีการแลกเปลี่ยนสินค้าในรูปแบบต่างๆกันค่ะอย่างเช่นการทำเหรียญเงินพดด้วงแบบนี้นะคะต้องอาศัยงานของช่างฝีมือประดิษฐ์ขึ้นมาแต่ว่าหลังจากที่เรามีเหรียญกระสาบในปัจจุบันนี้แล้วนะคะเราก็จะได้เห็นความหมายของเหรียญในแต่ละยุคสมัยค่ะที่แฝงเอาไว้ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์รวมถึงสถาบันกษัตริย์ของไทยด้วยค่ะ ตลาดโบราณจำลองการค้าขายของคนไทยสมัยก่อนเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการวิวัฒนาการของเงินตราและเหรียญกระสาบของไทย เรือสำเภาที่จอดอยู่ไม่ไกลนักแสดงให้เห็นว่าไทยเราเริ่มมีการค้าขายกับต่างชาติโดยเฉพาะในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยเหรียญเงินเหรียญโบราณของไทยที่ใช้งานจริงในยุคก่อนๆล้วนแต่มีค่าและเป็นที่ต้องการของนักสะสมในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้ภายในงานยังมีนิทรรศการที่เกี่ยวข้องอีกหลายด้านรวมไปถึงจุดเริ่มต้นของถุงแดงหรือพระคลังข้างที่ซึ่งถือเป็นต้นแบบของทุนสำรองระหว่างประเทศในปัจจุบันประชาชนที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ที่คำพรอยู่กำเนิดทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน
ถ้าไม่รู้ว่าจะใช้เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ไปไหนก็ไปที่นี่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างโรคกระดูกพรุนค่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุที่เขาจะเป็นกันแล้วก็จะเป็นผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนด้วยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้น่ากลัวนะคะเพราะว่าถ้าองค์การอนามัยโลกชี้ออกมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าข้อมูลเนี่ยมีมูลแน่นอนอยู่แล้วรองจากโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดนะคะโรคที่สามก็คือโรคกระดูกพรุนนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกพบว่าในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะคะโอ้โหอีกหลายปีเลยนะนะคะแต่ว่าเป็นการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนเพิ่มขึ้นอีกหกล้านสามแสนคนค่ะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่รุนแรงขึ้นนะคะโดยผู้ป่วยจะเสียค่ารักษาสูงถึง
ค่ะ
สามแสน บาทต่อคนต่อปีบริเวณที่มักจะพบการแตกหักจากภาวะกระดูกพรุนมีอยู่สามจุดนะคะได้แก่กระดูกสะโพกกระดูกสันหลังยุบแล้วก็ข้อมือหักซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดแล้วก็นำคนไข้มาพบแพทย์ในปัจจุบันนี้ค่ะส่วนข้อมูลเมื่อสามปีก่อนพบว่ามีประชากรที่มีอายุ ห้าสิบ ปีประมาณ สิบห้า ล้านคนนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงที่อัตราค่อนข้างสูงค่ะผู้ป่วยอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีพบว่ากระดูกสะโพกหักถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในจำนวนนี้เสียชีวิตภายในหนึ่งปีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และภายในสามปีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็ต่อผู้ป่วยหนึ่งคนเนี่ยหนึ่งรายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาททีเดียวนะคะซึ่งนอกจากค่าใช้จ่ายจะสูงแล้วยังกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยอีกด้วยมาดูกลุ่มเสี่ยงที่เกิดโรคกระดูกพรุนค่ะก็จะเป็นผู้สูงอายุทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนเพราะว่าอยู่ในภาวะขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะผู้ป่วยได้รับยาสเตียรอยด์แล้วก็ยาข้อรักษาเป็นการรักษาอาการอักเสบรูมาตอยด์มากเกินไปนะคะรวมถึงผู้ที่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษอีกด้วยค่ะ
ค่ะจากข้อมูลก็ชัดเจนนะคะว่าผู้สูงอายุนั้นมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนมากทีเดียวนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วโรคนี้สามารถป้องกันได้โดยเฉพาะในช่วงวัยหนุ่มสาวอย่างเราสามคนนี่ป้องกันทันเวลาพอดีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ยังทันนะคะ
ปรับพฤติกรรมได้
แต่เหลือน้อยมากแล้วนะ
ยังทันค่ะเรายังวัยหนุ่มสาวอยู่นะคะซึ่งวิธีการจะทำอย่างไรนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยพาไปพูดคุยกับผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นะคะพร้อมทั้งมีคำแนะนำจากคุณหมอในเรื่องนี้ด้วยนะคะเราไปติดตามรายงานจากคุณเฉลิมศรีปริงามกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ชีวัย เจ็ดสิบห้า ปีท่านนี้ หากดูเผินๆก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นโรคกระดูกพรุน แต่ทันทีที่ลองเดินให้หมอตรวจอาการ ก็เซเล็กน้อย ประคองตัวเองไม่ไหว นั่นเพราะกระดูกสะโพกและกระดูกสันหลังของเธอโปร่งบาง มีเนื้อกระดูกลดลง แต่ไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัด
คุณยายวัดความหนาแน่นกระดูกได้ต่ำทั้งที่กระดูกสันหลังและก็กระดูกสะโพก นะฮะส่วนใหญ่ ก็วินิจฉัยว่าเป็นโรคกระดูกพรุนและเนื่องจากว่า คุณยายเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงหลายข้ออยู่เช่น
แม้หมอจะให้ยาต้านการสลายของกระดูกพร้อมแคลเซียมและวิตามินดี แต่อาการก็ดีขึ้นไม่มากนัก
ก็ดีมาเรื่อยๆมีไม้เท้าจะมาไปไหนได้ ขาดไม้เท้าเดินไปไม่ได้
โรคกระดูกพรุนเมื่อเป็นแล้วไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่สามารถชะลอได้ เพียงทานยาต้านการสลายของกระดูก และเพิ่มการสร้างกระดูกใหม่เท่านั้นนี่คือตัวอย่างกระดูกสันหลังที่เนื้อกระดูกหายไปและยุบจนในที่สุดเริ่มโก่งงอ พอรับน้ำหนักตัวไม่ได้ จนหลังค่อมปอดและช่องท้องจะเล็กลง
ในผู้สูงอายุก็จะเห็นว่ามีหลังค่อม
ทำให้เกิดอาการปวดเรื้อรัง
คนค่อมมากจนหน้าจากกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะแยก
ส่วนกระดูกสะโพกเป็นอีกจุดที่ล่อแหลม เพราะแบกรับน้ำหนักตัว เมื่อมวลกระดูกหายไป ย่อมมีผลต่อการทรงตัว แต่หากเกิดอุบัติเหตุหรือล้มก็จะเกิดโรคอื่นตามมา โดยเฉพาะผู้สูงอายุทั้งชายและหญิง ย่อมส่งผลต่อการรักษา
โรคกระดูกพรุนที่เกิดในผู้สูงอายุมากๆอันนี้เกิดได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง แล้วอีกอันที่เจอ น้อยหน่อย นะฮะแต่ว่าอาจจะน่ากลัวกว่าคือโรคกระดูกพรุนที่เกิดจาก สาเหตุอื่น
โดยปกติคนทั่วไปจะไม่รู้ว่าตัวเองเข้าสู่ภาวะกระดูกพรุน หากไม่ตรวจด้วยเครื่องวัดความหนาแน่นมวลกระดูก ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่สามารถทราบผลได้ อย่างผู้ป่วยรายนี้ลื่นล้ม จนเดินไม่ไหว จึงมาตรวจวินิจฉัยมวลกระดูกจุดที่แตกหัก เครื่องนี้ใช้รังสีเอ็กซเรย์ตรวจหาความหนาแน่นของกระดูก เชื่อถือได้และเป็นมาตรฐานที่ใช้กันอยู่
ตัวเครื่องมือนี้นะครับมันจะมีเครื่องเอ็กซเรย์อยู่อยู่บริเวณใต้เตียงนะครับเป็นที่เป็นแท้งเอ็กซเรย์แล้วก็ เมื่อมีการทำงานเนี่ยจะมีการยิงรังสี X ผ่านตัวคนไข้มาหาตัวเป้าตัวนี้
เมื่อผลออกมาจะวิเคราะห์ผ่านระบบคอมพิวเตอร์เปรียบเทียบกับข้อมูลปกติ รายงานผลออกมาเป็นตัวเลขและภาพ อย่างภาพนี้ช่องว่างบริเวณกระดูกข้อมือ คือมวลกระดูกที่หายไป ผลจึงเป็นตัวเลขที่ติดลบ กระดูกพรุนเปรียบเสมือนภัยเงียบที่น่ากลัว ไม่มีอาการเตือนล่วงหน้า ผู้คนจึงไม่ได้ใส่ใจที่จะป้องกัน ซึ่งวิธีการดูแลรักษาตนเองก่อนเกิดโรคให้หมั่นออกกำลังกาย เสริมความแข็งแรงของกระดูก การทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง โดยเสริมได้ก่อนอายุ สามสิบห้า ปีเท่านั้นสมชายมีสมไทยถ่ายภาพ เฉลิมศรีปริงาม รายงาน
สรุปว่ายังเสริมทันอยู่
เสริม
ยังเสริมทัน
เสริมก่อนสามสิบห้า
ยังทันอยู่นะคะ ทันไหมคะ
เอ๊ะทำไมทำหน้าแบบ
ไปข่าวต่างประเทศดีกว่านะคะวันนี้ที่อียิปต์คุณจรบรรษาได้ข่าวจะมีประท้วงใหญ่อีกแล้วเหรอคะ
เปลี่ยนเรื่องเลยนะอ่ะโอเคมาที่อียิปต์กันต่อใช่ค่ะพรรคฝ่ายค้านนะคะก็เรียกร้องให้ประชาชนออกมาชุมนุมกันเพราะว่าประธานาธิบดีนั้นได้มีการออกกฤษฎีกาให้อำนาจกับผู้นำก็คือประธานาธิบดีตัวเขาเองมากขึ้น
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า ค่ะ ใช่ค่ะจะเกิดความตึงเครียดรอบใหม่หรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในข่าวต่างประเทศค่ะ
ค่ะ
ผู้ชาย น้อยกว่านี้ได้ยังไง